สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง
Meet the Fan
กับผมพจน์บุญเดชแต่ต้องบอกว่า เอ๊ะทำไมวันนี้พี่อิฐของเราจำม่ำดูร่ำสันขนาดนี้ครับเนี่ย
ดูดีไหมล่ะ ดูดีนะ
ดูดีเหรอ
ดูดีไปเกาหลีมาแล้วเนี่ย
ไปทำอะไรครับ
ไปทำวันแพ็กมา นี่ยิ่งกว่าเบยองจุนอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้ววันนี้คุณเป็นใครครับเนี่ยอยู่ดีมายืนคู่กับผมได้ไง
สวัสดีอีกครั้งนะครับผมไซมอนบุนเดสครับผมมารับหน้าที่แทนคุณอิดนะครับพอดีคุณอิดติดภารกิจนะครับ
และตอนนี้เราสองคนอยู่ที่สนามลีโอสเตเดียม
โอ้
รังเหย้าของบางกอกกล๊าส FC เอาละครับในเมื่อรายการของเรามาเหยียบถึงสนามลีโอสเตเดียมกันแล้ว
ใช่ครับผม
จะให้ไม่มีนักฟุตบอล
ใช่
ของสโมสรบางกอกกล๊าส FC มาร่วมแข่งขันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีครับผมตะประคินแก่แก้ว ไอดอลนักเตะของผมก็คืออาเยนล็อบเบนที่ชอบก็คือเขามีความสามารถในการเลี้ยงฟุตบอลและก็การจบสกอร์ระดับต้นของสโมสรครับ
ผมบดินทร์ผาลา ผู้เล่นที่ชื่นชอบฟองริเบอรี่เพราะสไตล์การเล่นของเขามีการลากเลื้อยบอลที่ดียิงบอลคม
สวัสดีครับผมสุวรรณทัศน์กิ่งแก้ว นักเตะในดวงใจแมตต์ฮุมเมลครับกองหลังดอร์ทมุนด์เขามีความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศและเป็นกองหลังที่ทางบอลดีครับ
สวัสดีครับผมปุยณัฐบุญยงครับ เตะที่ชื่นชอบก็ฟิลิปลามนะครับ เพราะว่าในตัวฟิลิปลามเป็นผู้เล่นที่ตัวเล็กครับแล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไว สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็มิดฟิลด์ครับผม
ในช่วง Meet the Fan เราจะต้องมีผู้เข้าร่วมแข่งขันจากทางบ้านมาพบปะกับแฟนบอลและร่วมเล่นเกมนะครับไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าว่าเขามาจากไหนกันบ้างขอเชิญเลยครับ ยืนตรงกลางเลยครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นชื่อไทม์ครับ ชื่อเอกครับ
ครับสมัครมาจากทางไหนครับ
เฟซบุ๊ก
ครับผม
เก้าเลยครับ
ก็ต้องบอกว่าเราเปิดรับผู้ร่วมสนุกนะครับพี่ม่อน
ครับผมรับทุกช่วงอายุด้วย
ใช่ใครเตะบอลไหวมาเถอะเรารับหมดถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาร่วมทำการแข่งขันต้องบอกก่อนว่า นี่คือแบ่งทีมมาแล้วใช่ไหมครับพวกพี่นักเตะบางกอกกล๊าส
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่า
อ่า
พี่สองคนส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบ
อ่า
แล้วใครชนะมีสิทธิ์เลือกน้องสองคนว่าอยากหน่วยก้านของคนไหนเนี่ยที่พี่อยากจะได้
เฮ้ย
ชนะ
ได้อ่ะพี่ชนะแล้ว
ครับผมเอาพี่เลือกเลย
ก็เลือกนี่เลยครับฝั่งนี้เลย
พี่
น้องเอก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 ทำไมถึง
เพราะอะไร ทำไมถึงเลือกเขาครับ
ใกล้ครับฝั่งนี้ครับ
โอ้โหอ่ะสู้สู้อ่ะทีมนี้สู้อยู่แล้ว
สู้สู้อยู่แล้ว
ทีมเราสู้ไหมครับ
สู้
สู้แน่นอนครับผม
กติกาการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันต้องวิ่งซิกแซกผ่านกรวย และยิงประตูให้โดนยางรถยนต์ที่กลิ้งผ่านหน้าประตู ยิงโดนยางได้1คะแนน ถ้ารอดเข้ารูรับไปเลย2คะแนน
เอาละครับและเมื่อกี้ก็คือกติกาของเรา
ครับผม
ต้องบอกว่าคงไม่ยากจนเกินไปสำหรับนักฟุตบอลอาชีพใช่ไหมครับ
ก็ต้องลองดูครับยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับอย่างเงี้ย
จริงๆ แล้วสำหรับพี่ล่ะครับพี่โอบาเมยอง
ผมก็พอดูๆมาแล้วครับ
ดูมาแล้วนะครับ
ผมยังไม่น่าจะยาก
ทีมที่1เนี่ยจะทำได้กี่ประตู ไปกันเลย เอาละครับตอนนี้ไปดินผาแล้ววิ่งไปแล้วนะครับผม
เอาเฮ้ย พี่โดมครับพี่ โดมทำอะไรอยู่ครับพี่โอ้จะส่งอย่างนี้
แล้วเขา ยิงโอ้ยโดนครับ
ไม่โดนไม่โดน
วิ่งมาเร็ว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 
เธอว่าเรียกกาก
เร็วเร็วเร็วไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวเร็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 ว
เอาเรียบร้อยเอาละฮะ
เตรียมส่งเตรียมส่ง
โอ้ซิกแซกไปแล้ว
ยิงยิง
ยังไงครับพี่ยังไงครับพี่
โอ้
โอ้ยเตะอย่างนี้ได้ยังไง
เอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยหนักหนักแต่ว่าอย่างนี้เรียกหนักหนัก
ยังไม่ได้ลุ้นเลยนะครับผมผ่านไปแล้ว3คนนี่เป็นรอบที่ 2 ของทีมที่ 1แล้วก็ยิง
เหรอ เห็น นะ โอ้ยหนักหนักหนัก
ตายตายตายเร็วพี่เอกเร็วพี่เอกเร็ว
เฮ้ยไปฝึกแปรบอล
พี่เอกวิ่ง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 
เฮ้ยโอ้ยเป็นไงต้องไปฝึกแปรบอลนะฮะพี่
วิ่งเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
เอาละครับ
น้องเรากำลังซิกแซกไปแล้วนะฮะ
น้องถามของเรายิงเกือบโดนอีกเหมือนกันครับ
ก้มหน้า ด้วยความเร็วเรียบร้อย
เร็วเร็วครับพี่โดมพี่โดมเร็วพี่โดมเร็ว พี่โดมเร็ว เอ้1คะแนนครับผม ครับต่อครับ เด็กครับ เอาโดน2ครับ2คะแนนแล้ว น้องถามกดดันไหมพวกพี่เขายิงกันไป2ลูกแล้วโอ้ยเกือบโดนครับ10
นะ
9 8 7 6 5 4 3 2ลูกสุดท้ายไม่โดนครับโอ้โห
และทีมแรกก็ได้ผ่านไปแล้ว เรามาติดตามกันต่อว่า ทีมที่ 2 จะยิงโดนยางได้กี่ลูก เราไปติดตามกันเลย
ลุย เอาละครับน้องเอกยิงไม่โดนครับผม เอาครับพี่ประคินพี่ประคินพี่ประคิน1คะแนนรับไปแล้ว ดูพี่บิ๊กดูพี่บิ๊กโอ้โหมีสับมีสับ แล้วก็ยิงโอ้ย2 คะแนนครับ ตีเสมอไปแล้วครับ2-2ครับทีมที่2ต่อเลยครับต่อเลย น้องเอกวิ่งเข้ามายิงโอ้ย เป็นยาแดงมา8ไปแล้วครับพี่ตา วิ่งมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยิงเอ้ยโดนโดนโดนโอ้ลำแล้วครับ3-2ครับ พี่บิ๊กวิ่งมา ยิง4-2ครับ4-2แล้วครับโอ้ยำเละ โอ้โห
Okay. Yeah.
กลับมาพี่ใต้อีกรอบหนึ่ง โอ้โหไม่โดนครับ ยัง4-2อยู่ทีมที่2ดูการวิ่งแล้วบอกว่าชิลมากเลยโอ้ย5-2ครับโอ้โห โอ้ย เกือบโดนครับน้องเอก ดูพี่ตาของเราวิ่งชิลมากเลยครับโอ้10 9 8 7 6 5 4 3 2หมดเวลาครับผม
เฮ้ยสุดยอดพี่ทางนี้ผมอยู่นี่ ไอ้น้องเอกอ๋อสุดยอด
ยอดครับผม
โอ้ทีมเรา
ก็เป็นอันว่า
บทสรุปไปแล้ว
ไม่อยากจะพูดเลย
เป็นไงล่ะ
แพ้นะสิ
แน่นอนนี่ทีมผมชนะเป็นไง
เดี๋ยวสกอร์เท่าไหร่บอกคุณผู้ชมนิดนึง
5-2
6 6พี่อย่ามั่ว
ตั้งบอก
6-2ครับ6-2ครับผม
ใช่ครับผมพี่ตะบอกสุดสำเร็จการชนะเมื่อกี้นี้หน่อยครับพี่
ก็นิดเดียวเนาะ
ยังไงพี่
ก็นิดเดียวไง
ครับ เป็นสูตร
สูตร
นี่มาดูสูตรสำเร็จความแพ้ดีกว่าสูตรสำเร็จความแพ้ของเราคืออะไรครับ
มันไม่ค่อยได้ซ้อม ไม่ค่อยได้ซ้อม
ผมว่ามันเป็นที่ทรงผมพี่จริงๆ
ใช่ ดูแล้ว
พี่รู้สึกไงครับเวลาแปรบอลออกไปแล้วเนี่ย ไม่โดนเลย
เฮ้ยผมโดนลูกนึงนะ
ไม่โดน
ยังมีลายนักบอลเหลืออยู่นิดนึง
ครับโดนกี่ลูกครับผม
โดนลูกหนึ่งครับ
พอโดนลูกหนึ่งกัน แล้วเราได้2 คะแนนดิ
2
คนนี้1คนนี้1มาทำอะไรครับ
มาโชว์ตัวครับ
นี่เหมือนกันทีมผม นี่พี่ต้ายิงกี่ลูกพี่
2
2พี่บิ๊กกับพี่
จำไม่ได้ครับยิง
4 ไม่ต้องแอคไม่ต้องแอค
น้องเอกครับ
ยิงไป4ลูกเหมือนกัน
ใช่เรามีคนส่งที่ดีไง
ใช่
ถ้าไม่มีคนส่งเราก็ยิงไม่เข้าเราทีมเวิร์ก
โอ้สุดยอดพี่ตอบกันดีมากเลย
กลัวคะแนนมันจะขาดพี่
เป็นไงจริงๆจริงๆตั้งใจยิงให้มันโดนทุกลูกเลยนะแต่ด้วยความที่เห็นว่าได้2 คะแนนไงใช่ไหมพี่ก็พี่ตาบอกแล้วนิดเดียว ครับครับนิดเดียวครับทีมผมนิดเดียวครับผม
โอเคครับ คือทีมแพ้เนี่ยมีบทลงโทษ พร้อมจะไปเจอบทลงโทษของรายการเรายังครับ
ครับผม
ไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะเจอบทลงโทษ
Wait for you to fall, then bounce back way quicker than you fell down. Having it bitch like what?
Nothing can break me. No, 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 listen.
แล้วก็จบลงมาแล้วนะครับกับบทลงโทษของเรา
บทลงโทษที่สะสมเลยทีเดียว
ถือว่า
นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากร่วมสนุกกับพวกเรานะครับแล้วก็
ครับผม
พบปะนักบอลเท่ๆอย่างพี่ๆทั้ง4ท่านนะฮะ
ครับ
ก็ติดต่อมาที่แฟนเพจของเรานะครับ
บุนเดสลีกาเวิลด์ครับผมเข้าไปกดไลค์กันได้แล้วก็มีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย
มากมายนะฮะ
แถมของรางวัลท้ายรายการด้วยนะครับสุดท้ายนี้เรามาร้องเพลงเชียร์บางกอกกล๊าส
ครับ ร้องเพลงดีกว่าใช่
ส่งพี่ๆเขากลับบ้าน
แฟน ใช่
แล้วก็ส่งแฟนบอลเรากลับบ้านโอเคนะครับพร้อมไหมครับ
ครับผมครับผมพร้อมครับ
พร้อมไหมครับพี่พร้อมครับผมพร้อมนะครับผมอ้าว
พร้อมนะครับ
1 2 3บางกอกกล๊าสบางกอกกล๊าส บางกอกกล๊าส FC
อะไรโปรยปลาย
PPTV HD ยิ่งดูยิ่งติด